วันนี้เรามาเยี่ยมชมโรงงานที่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลทำการตลาด เนื้อที่ 761 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 2,378 ตารางเมตร ตั้งอยู่บนซอยเทพกุญชร 11 ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ใกล้กับตลาดไทและตลาดไอยรา เดินทางสะดวก ห่างจากถนนคลองหลวงและถนนพหลโยธินประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น โรงงานแห่งนี้เป็นอาคาร2ชั้น มีที่จอดรถด้านหน้า รองรับได้ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมาก มีป้อมรปภ.ที่ตั้งอยู่บริเวณประตูทางเข้าออก บริเวณชั้นหนึ่งมีการออกแบบเป็นสัดส่วน เริ่มจากส่วนต้อนรับแขก บริเวณสำหรับนั่งผ่อนคลายหรือรับประทานอาหารในช่วงเวลาพักสำหรับพนักงาน ห้องน้ำแยกชายหญิงที่จัดเตรียมไว้พร้อม เมื่อเข้าสู่บริเวณส่วนผลิต เริ่มต้นจากห้องโถงที่เดินเข้าสู่ส่วนห้องผลิต ได้มีการจัดเตรียมไว้เป็นห้องโถงใหญ่ และเปิดให้มีประตูทางเข้าโดยเฉพาะ ซึ่งมีบ่อสำหรับทำความสะอาดก่อนเข้าห้องผลิตด้วย ในกระบวนการผลิต มีการแบ่งห้องต่างๆไว้จำนวน 5 ห้อง บางห้องมีการติดตั้งเครื่องดูดควันไว้ เพื่อให้มีระบบไหลเวียนของอากาศที่เหมาะสม ในส่วนของโถงของห้องผลิตกลาง มีไฟฟ้าให้แสงสว่าง และมีเครื่องปรับอากาศที่รองรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ไว้ได้อย่างพอเพียง ภายในโรงงานได้จัดเตรียมลิฟต์สำหรับขนสินค้าและวัตถุดิบระหว่างชั้นที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 1,000 กิโลกรัม อุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ต่างๆ ได้มีการติดตั้งไว้อย่างเหมาะสมกับกระบวนการผลิต อ่าง ซิงค์ เครื่องดูดควัน ผลิตจากสแตนเลสอย่างดี ซึ่งมีความทนทานและทำความสะอาดได้ง่าย ทางด้านหลังของห้องผลิตกลาง มีห้องเย็นจำนวน 2 ห้อง แต่ละห้องได้ติดตั้งอุปกรณ์ทำความเย็นใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องมีเพดานสูง รองรับชั้นวางสินค้าที่วางซ้อนได้ 2 ชั้น และสามารถรองรับน้ำหนักได้ 600 กิโลกรัมต่อตารางเมตร แต่ละห้องมีประตูสำหรับเปิดออกไปทางด้านหลังสำหรับขนสินค้า ถัดไปเป็นห้องเก็บสินค้าจำพวกของแห้ง ห้องนี้จะติดกับทางลาด ซึ่งใช้สำหรับขนสินค้าระหว่างชั้นได้โดยไม่ต้องใช้ลิฟต์ เมื่อขึ้นมาบนชั้น 2 ของอาคารจะพบกับห้องต่างๆ ที่จัดแบ่งไว้อย่างเป็นระเบียบ เป็นห้องกระจกที่แบ่งเป็นฝ่ายในส่วนของสำนักงาน เช่น ฝ่ายขาย ฝ่ายบัญชี และฝ่ายการตลาดเป็นต้น ทางด้านหลังเป็นห้องโถงใหญ่สำหรับเก็บวัสดุเหลือใช้บางประเภท และแบ่งส่วนเป็นห้องเย็นอีก 2 ห้อง แต่ละห้องมีสภาพดีและอุปกรณ์ยังสามารถใช้งานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ ด้านในสุดของอาคารเป็นส่วนของห้องควบคุมระบบไฟฟ้า เครื่องสำรองไฟ นอกจากนี้บริเวณชั้น 2 ยังมีห้องสำหรับผู้บริหารที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงามผ่อนคลาย ให้ความเป็นส่วนตัว และยังมีห้องประชุมอีกจำนวน 2 ห้อง มีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรองรับการจัดประชุมไว้อย่างพร้อมเช่นกัน รวมทั้งห้องประชุมเล็กเพื่อรองรับการพบปะพูดคุยสำหรับการประชุม 2-3 ท่าน หากท่านกำลังมองหาอาคารเพื่อใช้เป็นโรงงานที่มีการออกแบบอย่างลงตัว มีห้องเย็นรองรับ มีลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวก อยู่ในทำเลที่ดี ด้วยงบประมาณที่เหมาะเจาะ เราขอแนะนำโรงงานแห่งนี้ โรงงานดี อุปกรณ์ดี ทำเลดี ในราคาดีๆ